ตาสบายดีเนาะตอนนี้เขามาฮอดสนามบินแล้วเนาะตานัก hmm. ก <speaking> <the north> ีฬาหลายๆคนคิดว <'s> <'s> ่าม the so so ีมาล้อเลื่อนคนแล้วเนาะหันท่เนาะเป็นนักกีฬาลอยน้ำนักกีฬาล้อเลือนบรรยากาศเห็นเราเนาะอันนี้นักกีฬาลอยน้ำมันนีเนาะชุดสีขาวเลยเนาะชุดวอร์มกีฬาลาว นี่เนาะนี่มีทางคนมาส่งนี่นี่เป็นกระเป๋าเนาะส่งยังนี่กระเป๋านี่เนาะกระเป๋าของนักกีฬานี่ติดเสื้อข้างหน้าเนาะนี่ของเจ้าอ่ะสายการทุ่งลาวนี่เนาะนี่ยังรัดนี่เดี๋ยบร้อันนี้อันนี้ก็เป็นโค้ดโค้ด น Nin ี่ป็ยังไงกคดเนาะอาะสบายดีจันตองมู้ซึกนได้ชิออกเดินทางละโอ้้นเตน้นเตหลายปีริยนต์อหลายปีิยนต์แล้วกันเลยจันตองเนาะนี่หละอาณาโกบอมือเอกเนา่ะ นักกีฬายิงเลน่ะอ่าเจะมาสัมภาษณ์นักกีฬาเนาะาีเขารอาจารย์ลอยยังได้สบายดี มีความรู้สึกในได้สิเดินทางหรอกเตรียมพร้อมแล้วเตรียมพร้อมเนาะบุลืมเครื่องที่บุลลืมใส่ซากโอลลืมใส่ซากปาะัานไปซื้ออยู่อินโดเนาะนี่ลืมนึงสามหกเดี๋ยวลืมบางคนก็ลืมหนึ่งสามหก แดงเจ้าอยู่ไสสดีคางได้นะพร้อมแล้วบอกกระค้างคุยนะเนีะค่อนข้างกคุยสบายดีสบายดีนี่สิไงวะสบายดี